ว้าว เย่ได้รวมพลแล้ว เป็นอย่างไรกันบ้างครับทุกคน ผมคิดถึงเหมือนกันครับ มันเหมือนมันจะนัดกินกาแฟได้แล้วป่ะตอนนี้ นะ นู่นทางบ้านบอกไม่รู้เรื่องแล้วเบอร์ใส่ผมแล้ว เดี๋ยวลองให้น้ำขิงไปขออนุญาตดู มีเวลาทั้งหมด10 นาทีครับเรามาพูดเล่นกันดีกว่า ชวนคุยหน่อย แต่ผมเซอร์ไพรส์มากที่ทุกๆคนร้องเพลงนอนไม่พอได้แล้ว ผมขอบคุณมากผมรู้ว่ามันร้องยากมาก ครับ เก่งมากผมภูมิใจมากถึงแม้ทุกๆคนจะร้องเอาละเอาละ แล้วก็ไม่ต่อมาเลย อ๋อ <laughs> กำลังตะครุบเนื้ออยู่ ตะครุบไม่ทันสักที ขอบคุณมากเลยครับแค่นี้ก็พอใจแล้วใช่ครับเป็นเพลงที่เรารอกันมานานมากมาก นานมากจริงๆก่อนที่คิดจะลงใน Twitter วันนั้นน่ะก็เสร็จไปนานแล้วมากด้วยเหมือนกันครับ ก็ดีใจจังเลยวันนี้ได้ปล่อยออกมาแล้วแล้วได้ปล่อยที่งาน Skullcandy ด้วยโอ้ย ประทับใจจังเลยเดี๋ยวรอดูที่ T-Pop Stage นะครับ มีอะไรดีๆให้ดูจ๋า ไม่มี ไปเรียนมาแล้วด้วย ยังเต้นไม่ได้ มันยาก เดี๋ยวลองดู ได้ อะไรนะครับ คิดว่าหนูเมื่อยคอไหมอ่ะถอยให้นิดนึง ชอบที่ทุกๆคนถามกลับมาว่าคิดว่าหนูเมื่อยคอไหม ได้เลย สีผมสวยตลอดเลยนะคนนี้ มีสีผมมาให้ดูตลอดเลย ด้านนี้เป็นยังไงบ้าง โดนลำโพงบังอ๋อ ทำยังไงกับลำโพงตัวนี้ดีนะ เดินว่อนเหรอให้เดิน อ่ะ โอ้โหขอบคุณครับ ด้านนู้นเป็นไงอ่ะข้างบนเป็นยังไงบ้างครับ หมูไปถึงชั้น4เลย สวัสดีครับ จริงๆแล้วคนที่อยู่ตรงนี้บียอนมากนะเพราะว่า เหงื่อไม่ออกเลยในการ มาร่วมเพราะว่ายืนชิลมาก ไม่ต้องมาเบียดตรงนี้เลยใช่ไหมครับ คุณ <laughs> ครับ สวัสดีครับเด็กน้อย เด็กน้อยสวัสดีครับ こんにちはこんにちはคิดต้องพูดว่าอะไรนะ อ๋อโกบังวะเหรอ โกบังวะ <laughs> ลิลาคุมะ มันไม่ใช่ตุ๊กตาเหรอเอาแล้วโดนแล้วโดนแล้วด้านนี้เป็นยังไง อะไรนะจ๊ะ แต่เมื่อกี้ตอนที่น้องทีมงานเดินขึ้นมา กวักเป็นนางกวักเลยนะพวกเราอ่ะ ขอหลักฐาน มันมีกล้องวงจรปิดยิงไปฝั่งนู้นไหม อ๋อ อะไรนะครับ อะไรนะ ตาฝาดหรือเปล่า มันมาในรูปแบบเสียงกรี๊ดด้วยไง มันก็ต้องหูแว่วด้วยอ่ะ ไหนใครซื้อหูฟังจาก Skullcandy แล้วบ้างชอบอันไหนอ่ะ ชอบอันนี้เหรอ อันนี้ สีแดงมันสวยดีเนอะ อันนี้เลยเอาโอเคเอาเลยใช่ไหมอ๋อ ขอชอบคนใส่ ตอนนี้ทุกๆคนที่เดินช้อปปิ้งอยู่มีเสียงในหัวแล้วว่าตรงนั้นมันเป็นอะไรกันวะ <laughs> ครับผม จ๋า มาเลยโอ้โหขึ้นมาเลย Congratulation บัณฑิตใหม่ กล้องอยู่ตรงไหนคะ โอ้ทุกๆคนครับยินดีด้วยครับเราได้ ครูบรรจุใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม ใกล้แล้ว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  มาถ่ายรูปกัน หนูมีกล้องมาไหมอ่ะ โอเค ขอบคุณครับ ครับ เป็นกำลังใจให้กับน้องๆที่ยังเรียนไม่จบนะครับ ถ้า บ้านของเรานะฮะใครใส่ชุดบัณฑิตมานะครับคุณจะได้อภิสิทธิ์ทันที นะครับ แล้วก็จะมีเสียงของคนที่รู้สึกว่าเราจบมาตั้งนานแล้ว แล้วเราอยากได้อะไรแบบนี้บ้าง ไปเรียนป.โทกับผมไหม อ๋อไม่เอานะ พูดไปน้ำตาจะไหลไม่อยากเรียนเหมือนกัน <laughs> อะไรนะครับ เดี๋ยวดูเวลาก่อน เพราะว่าคุณคนนู้นเขาบอกเขาจะเรียนนานแล้วเหมือนกันนะ เขาก็ยังไม่ได้เรียนเท่าไหร่ ไปด้วยกันไม่ได้เพราะว่าเราดันชอบคนละอย่าง มันมีหลายสาขาเหรอ อ๋อมหาลัยเดียวกันก็พอแล้ว สุดยอด ไปเรียนด้วยกันไหม ไปไหม เออ ขอตังค่าเรียนหน่อย <laughs> กำลังคิดอยู่แต่ว่าอาจจะไม่ได้ไป มันเรียกว่าอะไรอ่ะที่มันเป็นคอร์สที่เรียนไม่ได้ตลอดทั้งปีขนาดนั้นน่ะ อะไรนะจ๊ะ ครับ ใช่ยังไม่รู้เลยว่าเรียกว่าอะไรดูสิ มาเลยครับ ไม่มีขอบคุณครับยินดีด้วยนะครับยินดีด้วยครับมาเลย เย้ รีบใส่ชุดคุยนะรู้เปล่าแล้วเดี๋ยวมาถ่ายด้วยกันอีกปีหนึ่งนะอีกปีหนึ่งนะโอเคมาเลยครับมาคิดถึงให้ มามีอีกไหม มาเลย ยินดีด้วยนะจ๊ะกล้องอยู่ตรงไหนเอ่ยหากล้องนี้ก่อนกล้องนี้ก่อน ยินดีด้วยนะ มีอีกมาเลยมาเลยครับมาเลยครับ จบนอก หมายถึงเรียนอยู่นอกรั้วมหาลัยหรือว่าไปเรียนอ๋อไม่ใช่มาครับสวัสดีครับ จบที่ไหนล่ะครับ ออสเตรเลียเหรอครับได้เลยโหสุดยอด กำลังใจให้ด้วยนะ โอเคครับได้เลยได้เลย ก็เวลาที่เราไปเรียนอยู่ไกลๆก็จะคิดถึงบ้านกันบ้างครับผมดีใจนะที่เป็นส่วนหนึ่งในการแบบเป็นกำลังใจให้กับใครที่แบบ ตัวเองท้อมากๆอะไรแบบนี้ที่ร้องไห้แล้ว ขอบคุณมากเลยครับ <laughs> ไหนใครใกล้เรียนจบแล้วบ้าง กรุ๊ปนี้ยกมือตลอดเลยอ่ะ กรุ๊ปนี้ ใกล้แล้วเนาะรีบเรียนให้จบเลยนะใส่ชุดคุยแล้วเดี๋ยวมาถ่ายรูปกันโอเคไหมให้สัญญาทุกคนเลย จ๋า ซิปไม่ได้รูด อ๋อรูดแล้วแต่รูดไม่สุด โหเขินเลยจ๋า โอ้ยพอวันเกิดโอ้ยเป็นผู้โชคดีแต่วันนั้นป่วยเป็นโควิดใช่ไหม จำได้อยู่แล้ว หายแล้วเนาะมีลองโควิดไหม ลองโควิดคืออาการหลงเหลือ เป็นไหมไออยู่ใช่ไหมแล้วได้รสชาติได้กลิ่นไหมครับ ยังไม่ค่อยเลยเนอะผมเข้าใจดีมากๆเดี๋ยวมันจะกลับมาสักเดือนหนึ่งครับ นานอยู่อะ <laughs> ใครยังไม่กลับมายังไม่กลับมาอีกเหรอยังเป็นลองโควิดอยู่เหรอครับ ยังไม่หายจ้ะอ๋อไม่ใช่หยอกหยอกหยอกวงแตกเลยนะผมปีนขึ้นนี่เลยนะ <laughs> หยอกครับหยอกไง อะไรนะครับ อ๋อก็คือใกล้ใกล้จบแล้ว อ๋อจบวิจัยหัวข้อวิจัยผ่านแล้ว ดีใจด้วยจากที่ส่งหัวข้อไปหลายครั้งแล้วก็ไม่ผ่านสักที จ๋า ครับ เพิ่งจบวีคที่แล้วเอาชุดคุยมา ได้ จบนานแล้วได้ไหม ได้ โอ้โหผมว่าคำนี้ไม่ดีแล้ว เพราะว่าถ้าเกิดผมบอกว่าจบแล้วแต่เอาชุดคุยมาใส่ได้ รอบหน้าทุกคนคงใส่ชุดคุยมานะครับเอาเป็นกำลังใจให้กับน้องๆดีกว่าน้องๆที่ยังเรียนอยู่นะครับผมเรียนจบเมื่อไหร่ใส่ชุดคุยมาถ่ายรูปด้วยกันเลยยินดีมากจ๋า คอนเสิร์ต อะไรนะ อ๋อ LOL เหรอครับ ผมพูดอะไรมากไม่ได้เพราะผมเป็นคนขี้หลุดมาก ถ้าถามผมต่อไปมันจะหลุดออกมาแล้ว ซ้อมยังไม่ได้ซ้อมแต่ผมเชื่อว่าของผมนำแล้วแบบว่าเราซ้อมกันก่อนเอง เอาไปค่ายมวยกันมา อึชอึชอ๋อไม่ใช่ซ้อมกันแล้วครับนัดกันเรียบร้อยตกลงเพลงเสร็จสับครบเลยครับ สำหรับของคริสสิงโตนะครับ เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งอีกแป๊บว่ะอีกแป๊บหนึ่งจะไปแล้วนะ มีใครอยากถามอะไรอีกไหมสุดท้ายแล้วจ๋า อะไรนะ จะผ่าตัดเหรอครับโอ้ จ๋าครับผมพี่ อะไรนะจ๊ะ ขอเลข2ตัวเอาละ ย้ายความกดดันมาที่ผมอีกแล้ว ช่วงนี้นะผมเผลอตื่นตอน9ต้องมี9แน่นอน ทุกครั้งที่ลืมตามาเจอเลข9ตลอดเลย9อะไรดี9หน้าไหมพวกเรา9เหรอ แต่บางครั้งมันก็10ไงมันจะ10เดี๋ยวก็9เดี๋ยวก็10เดี๋ยวก็9มันก็ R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  อ่ะ10 โมง 9 โมง ไปตีกันเอานะครับขอให้ถูกสาธุ ครับผมขอให้ได้ขอให้โดน อ่ะคำถามสุดท้ายแล้วคิดกลับบ้านแล้วคิดถ่ายรูปแล้ว ครับผม อะไรนะครับ ชุดนอนได้ก่อนคอนเสิร์ตไหม จริงๆแล้วคิดวางแผนเพื่อให้เป็นแบบนั้น แต่โรงงานบอกผมว่า มีพนักงานเย็บผ้าติดโควิดอันนี้เรื่องจริงนะ แล้วมันก็เลื่อนผมมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยกะว่าผมมันจะไม่ pre-order ให้มันมีแค่นั้นเลย500อะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อจะส่งให้ทัน แต่ตอนนี้ยังไม่มีมาให้ผมเลย จะพยายามทำงานให้ดีต่อไปนะครับทุกคน จะพยายามรีบส่งไปให้นะครับได้เลยครับ มาถ่ายรูปกันดีกว่า